โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของสำนักงานเขต thawi watthana แก้ไขว่องไวโดยสแกน QR Code เป็นการจัดทำ QR Code สำหรับการสแกนเข้าสู่ Google Form เพื่อให้ประชาชนระบุข้อมูลและแจ้งเหตุ ซึ่งครอบคลุมเรื่องรับแจ้ง 15 ประเด็น เพื่อให้สำนักงานเขต thawi watthana ได้มีการดำเนินการหรือประสานต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรม ซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่เขต thawi watthana ผู้ซึ่งเป็นผู้รับบริการหรือผู้แจ้งเรื่องประกอบด้วย 1. แบบประเมินความพึงพอใจจากประชาชนในพื้นที่เขต thawi watthana ที่มีต่อช่องทางการแจ้งเรื่องผ่าน QR Code 2. แบบประเมินความพึงพอใจจากประชาชนที่มีต่อการให้บริการแก้ไขปัญหาของสำนักงานเขต thawi watthana โดยผลดำเนินงานณวันที่ 15 กันยายน 2566 ได้รับความพึงพอใจโดยเฉลี่ยในระดับมากที่สุด ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับจากนวัตกรรมแก้ไขว่องไวโดยสแกน QR Code ประชาชนสามารถร้องเรียนผ่าน QR Code ได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาในการเดินทาง ลดขั้นตอนประหยัดเวลาและงบประมาณ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอำนวยความสะดวกต่อทุกคนทุกช่วงวัยในการเข้าใช้งาน แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและว่องไว